สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ทำอาหารบ้านเราก็วันนี้ก็จะมาทำอันนี้นะ มะเขือชุบไข่ทอดเนาะ เอาไว้กินกับน้ำพริกกะปินะครับ อันนี้ก็มีมะเขือนะเดี๋ยวดูก่อนนี่ ดูครับ ใส่ไข่นะครับตีไข่ก่อนนะ ตีไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอา แล้วแต่ใครจะใส่ผงปรุงรสหรือไม่ใส่นะครับถ้าใส่ก็ใส่ประมาณสักครึ่งช้อนชาน้ำปลา1ช้อนชานะครับแล้วก็ มะเขือนี่2ลูกนะเยอะหน่อยนะครับบางคน แล้วแต่นะครอบครัวไหนมีหลายคนก็ใส่เยอะหน่อยถ้ามีน้อยก็ไม่ต้องเยอะเนาะ นี่เอาไว้ทอดกินกับ น้ำพริกกะปินะครับ แบบนี้นะครับใส่เข้าไปครับ ชุบไข่ทอดนะครับ ต้องใส่เยอะใส่สัก 4-5 ชิ้นนะครับ ทอดทั้งวันแล้วมั้งเนี่ยดูแล้วนี่ <laughs> ไปถึงแล้วมาถึงทั้งวันแล้วครับทอดประมาณสัก หน่อยพอสุกก็ได้แล้วครับ ถ้าเราความกลัวไข่ไม่มีเราก็หยอดไข่เอาทีหลังก็ได้ครับเนี่ย เสร็จแล้วพลิกเลยครับ ชิปนะครับ มะเขือชุบ ไข่นะครับเอาไว้กินกับน้ำพริกกะปินะเนี่ยนะครับอันนี้คือ อันนี้ สูตรทั่วไปเลยนะครับมะเขือ ชุบไข่ทอดแล้วก็กินกับน้ำพริกกะปินะอร่อยนะครับก็จะมีหน่อไม้เนาะครับ หน่อไม้ต้มไปแล้วครับเดี๋ยวใส่จานให้ดูนะครับเดี๋ยวเอา มะเขือชุบไข่ทอดก่อนนะครับ ดูพยายามคนบ่อยๆนะครับกลัวมันจะไหม้นะครับเอาให้เหลืองๆก็พอนะครับ เสร็จแล้วนะครับแค่นี้นะครับ เสร็จแล้วก็มาใส่ตะแกรงให้น้ำมันสะเด็ดเนาะ มะเขือไม่ต้องนานนะครับหั่นเป็นชิ้นๆเงี้ยบางๆก็สุกแล้วนะครับ ไข่เหลืองๆก็ใช้ได้นะครับแบบนี้นะครับ ครับตักใส่ทีละชิ้นละชิ้นอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ <coughs> เนี่ยครับ อันนี้คือมะเขือชุบไข่ทอดไว้กินน้ำพริกกะปินะครับ สีออกมาจะเป็นอย่างนี้นะ นี่นะครับ แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ นี่นะ เดี๋ยวตำน้ำพริกกะปิเดี๋ยวจะบอกสูตรนะครับ อันนี้สูตรของ ทำอาหารบ้านเราเองนะครับ อันนี้คือ ที่ทอด มะเขือชุบไข่เนาะนะครับ ก็ ตามอาหารบ้านเราก็ขอบคุณเพื่อนที่แวะเวียนมาเยี่ยมชมช่องนะครับ สวัสดีครับผม ขอบคุณครับ